หญิงสาวมองหาผู้ชายซื่อๆคนหนึ่ง นั่นคือแฟรงค์เพื่อหลอกให้มาเป็นพ่อของลูกในท้องของเธอ หลังจากคลอดลูกแฟรงค์ก็ยอมแต่งงานกับเธอแต่ชีวิตหลังแต่งงานกลับไม่ได้มีความสุขอย่างที่เขาคาดหวัง หญิงสาวไม่รับผิดชอบหน้าที่แม่บ้านและออกไปเที่ยวกลางคืนบ่อยครั้ง แฟรงค์สงสัยและแอบตามเธอไปเขาพบว่าเธอมีชู้และเกิดการทะเลาะวิวาท ในที่สุดแฟรงค์เผลอผลักหญิงสาวชนกำแพงจนเสียชีวิตและเขาเผลอเปิดน้ำอ่างอาบน้ำลูกไว้ทำให้ลูกเขาก็เสียเช่นกัน เขาถูกตัดสินจำคุกฐานฆาตกรรมภรรยาและลูก ถูกจำคุก 25 ปี แต่พอ 5 ปีเขาก็แอบหนีคุกออกมาตอนผ่าตัดไส้ติ่งแฟรงค์บังเอิญไปพบกับแอนนาและอัลเลนเขาพยายามใช้อัลเลนต่อรองเพื่อหลบหนีจนแอนนาให้ที่พักพิงแก่แฟรงค์ แฟรงค์ไม่ได้ทำอันตรายอะไร เพราะเนื้อแท้เขาเป็นคนซื่อๆเขาพยายามช่วยเหลือแอนนาและอัลเลน เขาทำอาหารทำเค้กปรับปรุงบ้านและสอนอัลเลนเล่นเบสบอลแอนนาเริ่มรู้สึกดีกับแฟรงค์ ความสัมพันธ์ของทั้งสามคนค่อยๆ อบอุ่นขึ้น เพราะสิ่งที่พวกเขาขาดได้ถูกเติมเต็ม เป็นคำว่าครอบครัว พวกเขาใช้เวลาร่วมกันอย่างสงบสุขแฟรงค์และแอนนาตัดสินใจจะย้ายเมืองทำให้อเลนหนักใจที่เขาจะได้ห่างจากเพื่อนสาวคนสนิทเขาเผลอบอกเพื่อนสาวไปว่าแฟรงค์อยู่ที่บ้านทำให้ข่าวรั่วออกไปจนตำรวจมาหาที่บ้านแอนนาตกใจและพยายามหนีไปกับแฟรงค์ แฟรงค์จนใจเพราะไม่อยากให้ทุกอย่างมันเลวร้าย เขายอมมอบตัวเพื่อปกป้องแอนนาและอันเลน เขาถูกตัดสินจำคุกเพิ่มอีก 10 ปี 20 ปีผ่านไปอันเลนเติบโตเป็นหนุ่มมีทักษะเบสบอลจนมีชื่อเสียงท้องถิ่นและเปิดร้านเค้กจากสูตรของแฟรงค์ เขาได้รับจดหมายจากแฟรงค์ แฟรงค์จะได้รับการปล่อยตัวและต้องการพบกับอันเลน กับแอนนาแม้เขาจะหวั่นใจว่าทั้งสองอาจจะกลัวอันเลนบอกแฟรงค์ว่าแอนนาแม่ของเขายังคงอยู่ในบ้านหลังเดิมและเฝ้ารอที่จะได้เจอกันอีกครั้ง แฟรงค์และแอนนาได้พบกันอีกครั้งและที่สุดพวกเขาเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยกัน เรื่องราวนี้แสดงให้เห็นถึงความรัก ความเมตตาและการไถ่บาปแม้ว่าตัวละครหลักจะผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบาก แต่พวกเขาก็ยังคงมีความหวังและความรัก ในที่สุดพวกเขาก็ได้รับความสุขและความสงบสุข เรื่องราวนี้ยังสะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญของการให้อภัยและการเริ่มต้นใหม่